งานสวยครับ ส่งลูกค้าประจำครับ พี่เขาซื้อของ
นี่แน่
เราเพิ่มอีกแล้ว
นี่แน่
ขอบคุณมากพี่
นี่แน่
พี่ใจดี หนึ่งสองแชะ GIGABYTE H สองเจ็ดศูนย์
โอ๊ย
Gaming สาม
ร้อน เอาผมหมด
อย่างงามเลยใบนี้
โอ้มากันเยอะจังวะ
ขารับ ซี พี ยู สวยๆ
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยจะตายแล้วทุกคน มืดเลยอ๋อมืด
งามๆ
มืดแต่สู้จนขาดใจครับ เรามันคนไทยครับ นักสู้ เลือดนักสู้ เลือด
สล็อตแลบงามๆ
เลือดนักสู้อ๋อดับแล้ว มืดมืดแล้ว
สวยทั้งใบนะครับ
โอ้
นี่คือ Serial Number คือบอยจากทาง
โอ้แต่สู้เราก็รอดมา
พีเจไอ บี
แต่เราก็คงจะตายแล้วแหละเดี๋ยวเราเก็บ
นั่นเองเลขนี้นะ
เราเราตายแล้วเราโดนลงมาเก็บของดีกว่า เลยขนาดนั้นนี่มันแค่วันที่ห้าเองนะ
แพ็คไปให้อย่างดีครับ ใส่ได้ไหม ผมว่ามันเล็กไปหน่อยอ่ะ อันนี้ เล็กไปปะ
ไม่ได้นะ
อันนี้ใหญ่กว่าปะ ไม่ได้
พักยา พักเอา
ไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าใช่เนี่ยถุงนี้มันเล็กไปอ่ะ
ไม่พอดอกเขา
เล็กไป ก็ยังจะใส่
ไม่หรอก
เฮ้ยแต่มันก็เกือบได้เนี่ย
ไม่น่ารักเลย
เอาไปไปมาๆใส่พอดีว่ะ แต่พอดีแบบ ไม่ใช่ไซส์มันอะ ไซส์มันต้องพับได้ แต่ก็ถือว่าใส่ได้
เบียร์เลย
ก็เดี๋ยวห่อ bubble ซ้ำเข้าไปให้แน่นๆ แค่นี้ก็สวยงามแล้วก็ปลอดภัย
เรา พอแล้ว
เดี๋ยววัดระยะก่อน ตัด ฝาหลังสวยนะครับ
ไม่รอตายนะเราไม่รอให้เหลือ
งานงามๆ
เราเราโคตรเรา เฮ้ยของดอกไม้
บอร์ดของคุณลูกค้าบอกว่า บอร์ดเก่านะ
ของที่มันดอกไม้อ่ะมันหายเหรอ
อยู่ดีๆก็ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยดีแล้วก็ลาโลกไป ก็ ไม่ติด
ไม่กระเป๋านี่อยู่นี่
แต่พี่ก็บอกว่ามีอาการมานานแล้ว ก็ ใบนี้ครับ แกร่งๆ ถึกๆ ทนๆ ทานๆ ใบนี้เลย
เออ ไป
พี่เขาน่าจะมีคอมพิวเตอร์ อ่า หลายชุด
ไม่รองเท้า
อืม
ไม่แย่
หลายชุดนะครับ
มีมาเต็มเลยอ่ะอุ้ยได้พอแล้ว
นี่ พักนี้ก็มี เรียกอะไรอ่ะ ผมขายของใช่ไหม แต่มีคนทักมาขายผม <laughs> พักนี้ชักเยอะเว้ย งงเลย ไม่ใช่แค่ผู้ท่านผู้ซื้อเยอะขึ้นนะ ท่านผู้ขายก็เยอะขึ้น ท่านผู้ขายทักมา รับไหมครับ สินค้ารับไหมครับ ก็บอกเลยนะครับผม ผมรับนี่นะ ของต้องสวยจริง ต้องดีจริง และราคาก็ต้องดีแบบมากๆ เพราะว่า
เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีก
เดิมทีผมก็มีแหล่งที่ดีอยู่แล้ว ราคาที่ดีจัดๆอยู่แล้ว เพราะว่า ซื้อขายกันมานาน แล้วก็ซื้อทีซื้อเยอะ ถูกไหม
โอ้ยทำไมมันไม่ยอมล้างเอา stamina หมด
ซื้อประจำอ่ะซื้อแบบ โอ้ไม่รู้จะบอกไง
stamina หมด
ซื้อจนรู้กันน่ะ
โอ้ นี่แน่
เพราะฉะนั้นถ้า
ยกไม่ขึ้น stamina หมด
คุณ อยู่ดีๆก็ทักมาขายผมใช่ไหม <laughs> งงเหมือนกัน
แน่ แน่
ทักนี้ชักเยอะ
โอ้ยตาย
ต้องราคาดีมากและของต้องออกกล้องได้ ของคุณต้อง
ตุยแล้ว
มั่นใจจริงๆว่าเวลาผมเทสผมก็ดุอยู่
ถูกเกิน
ของไม่ดีก็คือไม่ได้ อืม
ยาก็ไม่ได้ช่วยแล้ว
ดูจากผลงานบน YouTube ครับ ก็จะดุประมาณนั้นนะครับ
เรื่อง
ถ้าใครคิดว่าทักมาขายผมและของคุณออกกล้องบน YouTube ของผมได้ และราคาคุณดีจัดๆ ผมก็จะพิจารณาดูนะครับ ก็ลองว่ากัน โอ้ย อะไรวะเนี่ย นั่งทับพลาสติก แต่ตามหลักการผมเป็นผู้ขายนะครับ
ไม่ได้วิ่งมาสู้นะมีแต่สู้หา
ว่าด้วยหลักการผมเป็นผู้ขายนะ ผมทำเว็บขายของนะครับ อืม ไปมามาทักมาขายผมกันใหญ่ คืออะไร แต่ถามว่าซื้อไหม ถ้าของสวยของดีมันก็ ใจมันก็อดไม่ได้ใช่ป่ะ จริงๆอ่ะ อยากปฏิเสธแหละ
ขึ้นไปกินน้ำ
เราก็มีแหล่งของเรา อืม
แก
มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่พอเห็นของ ที่แบบ มันวาบหวิวอ่ะ มันแบบ
นะ
เห็นปั๊บแล้วมันแบบ อ้าว สวยจังเลยอะไรเงี้ย มันก็อดใจไม่ไหว
ทำไมบ้านเราไม่มีไฟ
อยากเทส
ไฟไม่ดับเลยนี่
เทสแล้วมันได้เล่นเกมด้วย แล้วก็ได้สนุกด้วย
นะไฟไม่ดับหรอ
ได้เห็นการทำงานของ น้องๆ ฮาร์ดแวร์ เฮ้ย ไอ้นี่ไปไหนวะ
เหนื่อยแล้วยาแล้วยาแล้ว
เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวออกนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ดีมากใบนี้การันตีจาก
ยาวไม่ใช่สียาว
ผมเลยเนี่ย จาก Gling-Computer เลยเนี่ยว่าดีมากบอกเลย
เออ
ดีมาก ใบนี้ใครได้ไป work แบบสุดๆ
แต่ไม่ชอบ
คัดทุกใบแหละ แต่ใบไหนดีมากก็จะเริ่มมีบวก
อ่ะ
บวกใจเข้าไป ดีมาก อืม
เป็นยังไงอ่ะ
ขนาดใบพอใช้ของผมส่งไปลูกค้ายังบอกอันนี้พอใช้เหรอ
ไม่เร็ว
มัน มันดีกว่าที่คิดอะไรเงี้ย ลองมาดูประวัติได้ครับ กล้าบอกเลย แล้วคิดดูดิว่าถ้าดีมากสำหรับผมมันจะดีขนาดไหน อืม ดีมากอะ เป็นคนติง่ายนะ บอกเลย คนเป็นคนที่ติง่ายแล้วก็ชอบติชอบอะไรถ้าของไม่ดีอ่ะ อืม บางทีคนอื่นว่าสวยผมยังว่ามันแค่พอใช้เลย
เราจะรู้ได้ไงว่าเราเรียนอะไรไปถึงไหน
สวยเขาสวยเราไม่เหมือนกัน สวยผมคือแม่งต้องสวยแบบ โอ้แข็งว่ะ ต้องสวยจริงจัง อย่าลืมฝาหลังสิแม่ แล้วก็บอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดีมาก อ่านปากของฉันนะ ดีมาก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ดี ก็ดีมาก สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ก็ดีมาก นี่ อะไรมาไม่ดีส่วนมากไม่เอาโยนทิ้ง ปาเลย ปา ปากระเด็นเลย
เรียน
อ่ะ
ก็ตาม
อันนี้มันแข็งไปว่ะ มันทำไงดีวะ ด้านนี้แล้วกัน เออ มันจะได้ปิดได้ง่ายหน่อย แข็ง เป็นสปริงเลยอะ บอกเลย อยู่ตรงเนี้ย ป้องกันบอร์ดแบบสุดๆ ใต้ล่างก็ลองนะ ลองอะไรนะ ลองกันกระแทกไว้ให้แล้ว เออ
เราควรไปสร้างซ่อมบ้านบ้าน ของของก็ไป
กล่องนี่ดีว่ะ
นั่งเฝ้า
กล่องใบไม้เนี่ย
รอ
ถ้ายังคงคุณภาพได้ขนาดนี้นี่โอเคเลยเนี่ย เนื้อแม่งดี
แล้วก็
เนื้อดีเหนียว แพ็คก็รู้สึกสินค้า
เขา
ปลอดภัย
ทำงานข้างเดียวก็ขึ้นมาก่อน
ดู มี value ที่ดี
แต่ประเด็นคือถูกหวย
เสร็จแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น Seven Days to Die กัน นะจ๊ะ คลิปนี้สวัสดีจ้ะ